สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนทุกคนทำเมนู เครื่องดื่มก้อนเมฆสีสวยๆน่ารักน่ารักกันนะคะ จะเป็นนมสดสีพาสเทลรสผลไม้ ซึ่งต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำเป็นเมนูเย็นไว้แล้ว และวันนี้เราจะมาทำเป็นแบบปั่นบ้างค่ะแล้วก็ตกแต่งด้วยวิปครีมเป็นลายก้อนเมฆให้ดูน่าทานดูสวยงามขึ้นนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาตีวิปครีมเพื่อที่จะเอาไว้ตกแต่งแล้วก็ท็อปปิ้งบนเครื่องดื่มของเรานะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นวิปครีมตีมือนะ จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมของ ไอซ์ฮอท เบเวอเรจทอปปิ้ง ค่ะ ตัววิปปิ้งครีมตัวนี้นะคะเขาจะเหมาะกับเครื่องดื่มมากๆเลยค่ะ จะมีรสชาติหอมมันครีมนม อร่อยไม่เลี่ยนแถมที่สำคัญ ตีขึ้นฟูได้ไวแล้วก็อยู่ตัวได้นานด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะตีโดยใช้เครื่องตีไฟฟ้าแบบมือถือนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะตีในปริมาณที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะอันนี้ใครจะทำมากทำน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ วันนี้เราก็ยกตัวอย่างตีให้ดูประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็นำภาชนะที่เราจะใช้ตีมาเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นชามสแตนเลสนะ แช่ให้เย็นจัดนะคะ เทคนิคการตีขึ้นฟูได้ไวนะคะ แนะนำว่าภาชนะที่ใช้ตีต้องมีความเย็นจัดนะคะ จะนำไปแช่เย็นแบบนี้หรือว่าจะรองน้ำแข็งก็ได้นะคะ วันนี้เราตีแบบไม่รองน้ำแข็งนะ อันนี้คือเราแช่เย็นมาแล้วค่ะ จากนั้นก็เทวิปปิ้งครีมใส่ลงไปเลยแล้วก็ใช้เครื่องตีผสมอาหารแบบมือถือนะคะ ตีเลยค่ะ ตีไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะขึ้นฟูแล้วก็ตั้งยอดเลยค่ะ พอตีมาสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะเริ่มขึ้นฟูแล้วก็ตั้งยอดประมาณนี้ค่ะ ก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ แนะนำว่าอย่าตีจนเขายอดแข็งจนเกินไปนะ เพราะเวลาเราใช้ไม่หมดเรานำไปแช่เย็นไว้ ตัววิปครีมของเราจะมีความแข็งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเขาจะบีบยากนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็เตรียมตักใส่ถุงบีบได้เลยค่ะนำถุงบีบมาเลยค่ะ แล้วเราก็จะตัดตรงปลายแหลมๆของเขาออกนะคะ เพื่อที่จะใส่หัวบีบลงไปค่ะ วันนี้จะใช้หัวบีบไซส์ใหญ่เบอร์ หนึ่ง ซี นะคะ และนี่ค่ะก็ตัดตรงปลายแบบนี้ แล้วก็ใส่หัวบีบเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ดันเข้าไปเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ตักวิปครีมใส่ถุงได้เลยค่ะเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็สามารถนำไปบีบตกแต่งบนเครื่องดื่มของเราได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองบีบให้ดูสักนิดหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเป็นเมนูนมสดผลไม้ปั่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะ จะทำเป็นแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ แล้วก็จะยกตัวอย่างทำให้ดู สาม รสชาติค่ะ ก็เตรียมแก้วผสมมา สาม ใบ จากนั้นก็จะเติมนมสดลงไป หกสิบมิลลิลิตร ทั้ง สาม แก้วเลยนะคะ ส่วนผสมทั้ง สาม แก้วจะทำเหมือนกันเลยนะคะ จะแตกต่างกันที่รสชาติแค่นั้นเองค่ะจากนั้นต่อไปก็จะใส่เป็นครีมเมอร์ค่ะ ซึ่งครีมเมอร์ที่เราใช้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะใช้เป็นครีมเมอร์ของ ไอซ์ฮอท ครีมเมอร์ คอนเซ็นเทรต ค่ะ ตัวนี้จะเป็นครีมเมอร์สูตรเข้มข้นนะคะ จะไม่ใช่ตัววิปปิ้งครีมที่เราตีเมื่อกี้นะ เมื่อกี้จะใช้เป็น ไอซ์ฮอท เบเวอเรจทอปปิ้ง ค่ะ จะเป็นคนละตัวกันนะ สามารถใส่แทนพวกนมข้นจืดหรือว่าครีมเทียมได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีความเข้มข้นแล้วก็มันมากๆอยู่แล้วค่ะ ใส่แค่นิดเดียวก็ให้ความมันอร่อยกลมกล่อมนะคะ วันนี้เราก็จะใส่ไปแค่ ยี่สิบมิลลิลิตร ทั้งสามแก้วเลยค่ะ ใส่น้อยแต่ว่าอร่อยลงตัวเลยค่ะ ไม่กลบกลิ่นชากาแฟด้วยค่ะ และที่สำคัญต้นทุนก็ไม่ได้สูงมากนะ ต้นทุนต่อแก้วก็ตกอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด บาทเองค่ะ ต่อไปก็จะใส่เป็นนมข้นหวานนะคะ ซึ่งจะใส่นมข้นหวานไปที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ทั้งสามแก้วเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่เป็นไซรัปผลไม้หรือว่าจะเป็นน้ำสควอชผลไม้ก็ได้ค่ะ เลือกได้ตามชอบได้เลย แล้วก็รสชาติก็เลือกได้ตามชอบนะคะ ชอบรสชาติไหนก็ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้เราจะยกตัวอย่างทำให้ดูสามรสชาติก็จะมีเป็นแอปเปิลเขียวนะคะ ซึ่งจะใส่ไปที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ก็ใส่ไปที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร สุดท้ายก็จะเป็นบลูฮาวายค่ะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร เหมือนกัน ส่วนผสมก็มีอยู่แค่นี้นะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันทั้งสามแก้วเลยค่ะ พอคนให้เข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เตรียมปั่นได้เลยค่ะ เตรียมโถปั่นมาเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำแข็งแก้ว สิบหก ออนซ์ลงไปเต็มแก้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็เทในส่วนของนมที่เราผสมไว้นะคะ เทใส่ลงไปในโถปั่นได้เลย จากนั้นก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ และอีกสองแก้วที่เหลือนะคะ ก็นำไปปั่นเหมือนกันกับแก้วนี้เลยนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมแก้วไว้สำหรับใส่กันค่ะ ก่อนที่เราจะเทน้ำปั่นของเราใส่แก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยวิปครีมทำเป็นลายก้อนเมฆนะคะ ให้ดูสวยงามเข้ากันกับตัวน้ำของเราที่มีสีพาสเทลนะคะ ก็จะบีบวิปครีมใส่ลงไปบริเวณขอบแก้วค่ะ ทำให้เหมือนคล้ายๆก้อนเมฆนะคะ ตามจินตนาการของเราได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะบีบใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสามแก้วเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เทในส่วนของนมผลไม้ที่เราปั่นไว้นะคะ เทใส่แก้วได้เลย เขาก็จะเป็นลายประมาณนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เทเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเทใส่จนล้นเกินไปนะ เพราะว่าด้านบนเดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยวิปครีมอีกค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นวิปครีมที่เราตีไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ แล้วก็จะมาบีบ top ด้านบนเลยค่ะ ก็จะบีบใส่ลงไปแบบนี้เลย ใครจะบีบใส่มากใส่น้อยยังไงก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะบีบประมาณนี้ค่ะ จากนั้นด้านบนวิปครีมเดี๋ยวจะขอตกแต่งด้วยลูกเชอรี่สักหนึ่งลูกนะคะ เพิ่มสีสันให้เขาดูสวยงามดูน่าทานขึ้นค่ะ หรือว่าใครมีท็อปปิ้งเป็นอะไรก็สามารถใส่ตามชอบได้เลยค่ะ หรือจะราดเป็นซอสท็อปปิ้งก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ รสชาติก็เปรี้ยวหวานหอมมันคล้ายๆนมเปรี้ยวรสผลไม้นะคะ อร่อยเลยค่ะ แล้วกินคู่กันกับวิปครีมที่มีรสชาติครีมนม ยิ่งทำให้นัวอร่อยเข้ากันมากยิ่งขึ้นเลยค่ะอันนี้เราก็จะเสิร์ฟแบบนี้เลย หรือว่าใครอยากจะปิดฝาแก้วนะคะ ก็ไม่ต้องบีบวิปครีมให้สูงแบบนี้ก็ได้ค่ะ ให้บีบต่ำลงมาอีกหน่อยก็ได้นะคะ ก็จะปิดฝาได้พอดีเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ก็จะได้เครื่องดื่มก้อนเมฆสีพาสเทลสวยๆแบบนี้เลยค่ะ และถ้าใครนะคะที่สนใจตัววิปปิ้งครีมของ ไอซ์ฮอท เบเวอเรจทอปปิ้ง แล้วก็ครีมเมอร์สูตรเข้มข้น ไอซ์ฮอท ครีมเมอร์ คอนเซ็นเทรต ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มได้ทั่วประเทศเลยค่ะ หรือไม่จะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ใน Shopee ก็มี หรือจะเป็น Line My Shop ก็ได้ค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อทั้งหมดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ